อ่ะสุ่มกุ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะจับด้านนี้ไว้ เหวี่ยงมาละ กินอยู่ ห้าหกกิโลมื้อเดียวนะครับผมให้มื้อเดียวเองผมไม่ตั้งใจให้มื้อเดียวเองครับ
อ๋ออ๋อ
อันนี้แกมาสุ่มทุกทีเนาะแพเหมือนเดิมเราเนาะ เหมือนเดิมที่เคยขึ้นไป เออที่ยศเออ อืมอันนี้ไม่ต้องเอาลงน้ำหรอกเดี๋ยวเอาไว้ต้ม
อ๋อไม่ต้มเลย
เออ ดูตัวป่ะเนาะ มันกินอาหารเร็วกุ้งขาวแป๊บเดียวมันกินอาหารหมดแล้วที่ว่าสองสองชั่วโมงกินอาหารหมดแล้ว ในยอนะ
อืม ปลาตะเพียนเปล่า ปลาตะเพียนน่า
เออปลา ปลาตะเพียนอาจจะมีสักห้าหกตัวนะบ่อลูกเนี้ย
เออมีปลาตะเพียน
เออ ก็เป็นไปได้เนาะมันเฝ้ากินอาหารนะนะ
ใช่
มันมีขึ้นบ้างทีแรกนึกว่าแต่ปลาหมอ ปลาหมอก็เอาตะข่ายกลางออกไปหมดแล้ว
<laughs>
ตะข่ายกลางตะข่ายสี่ห้าเซนกลางทิ้งไว้ติดตาย
อ๋อติดไหม
อืมมันเข้ามาตรงเนี้ยตรงตรงตรงที่เรายืนเนี่ย ติดตายตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เดือนแรกอ่ะเดือนแรกที่ปล่อยอ่ะฝนตกชุบๆอ่ะ
กุ้งมันตัวใหญ่ก็ใหญ่แล้วนะ
เออรุ่นรุ่นนี้มันเป็นอย่างนั้นเลยนะทีนะมันมันเป็นเออมันเป็นงั้นเลย
ตัว กุ้งตัวเล็ก เล็กก็เล็กเออ
คือตัวผู้มันโตมันโตเลยเนาะคือแบบ
ใช่
มันมันทิ้งกันไปเลยนึกออกไหมแบบหน้าตาเป็นงี้มาแต่แรกๆแล้วตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเนาะเนี่ยเห็นไหมเนาะเนี่ย
ใช่ โอ้ตัว
เออ คือหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะตั้งแต่แรกๆเลยนะ
อืม
มันเห็นชัดเจนตั้งแต่เดือนแรกอะ เราคอยสุ่มแล้วลง YouTube อยู่เรื่อยไงเราอัปเดตให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยไง ก็ขึ้นประมาณวันไหน
วันจันทร์ครับแบงค์เลื่อนไปเป็นวันจันทร์เลย
อ๋อเลื่อนไป
กุ้งอืดมาก
อ๋อเออเออเออก็วันไหนก็ได้แต่แต่จัดจัดคิวให้หน่อยเพราะว่า
ขายกัน ขายไม่เลย อืมบางคนจองเป็นอาทิตย์อ่ะ
เออเออมันก็ที่จัดจัดคิวให้ผมหน่อยนะคือขยับเข้าได้แต่จะอย่าขยับออกนะมันเปลืองอาหารขึ้นที่ออกไหม
<laughs> ใช่ ได้ได้ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> มันเปลืองอาหารหลายลูกนะเนี่ย
ตอนเนี้ยบางทีสุ่มไว้บางทีอาจจะมีเลื่อนมั่งเพราะว่า
เออ
สถานการณ์มันขายลำบากมาก
มัน ใช่ใช่ใช่เอาตามสถานการณ์เนาะ
ใช่ กุ้งเยอะ
อืมอืมกุ้งเยอะเฮียโกยขึ้นไปยังเนี่ย
เนี่ยขึ้นอยู่น้ำยังไม่แห้ง
เลยอ๋อได้ยินเสียงเครื่องวิ่งอยู่เสียง
นัดแห้งเก้าโมงเก้าโมงครึ่งน้ำยังไม่ตกมุม
โอ้แก
น่าจะทำน้ำผิดเวลา
อืมทำน้ำผิดเวลาบางทีก็มีมั่งเนาะบางทีก็อาจจะมีมั่ง
ใช่
โอเค อืมประมาณนี้เดี๋ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเทหน้ากระต๊อบเอาสายรถ อืมประมาณนี้ คนทำ YouTube ก็เป็นเงี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปลงยูทูบ YouTube ก็ลูกเนี้ยกำกามค่อนข้างโตดีแล้วก็ กุ้งขาวมันจะเยอะกว่าบ่อลูกนู้นกุ้งขาวเยอะกว่าบ่อลูกหน้ากระต๊อบ กำกามก็หน้าตาอย่างนี้เลยแรกๆเลยอืม อ่ะ แก
ตัวเมียมันเล็ก
แกก็ดูตัวเนาะอืมประมาณนั้นนะครับก็ตามตลาดนะครับ ตามตลาดเนาะ กุ้งมันรอไม่ได้เหมือนปลานะทิศเนาะถึงเวลาก็กำหนดก็ต้องขึ้นนะครับก็คือ
อืม
กุ้งมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่รอได้รอได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากอยากจะขึ้นเพราะว่าเอาน้ำเอาไฟเอาอาหารไปให้อีบ่ออีลูกนึงอีลูกกำลังกินอาหารนะครับ คือเจตนาเจ้าของก็ประมาณนี้นะครับถึงได้กำหนดแล้วเนี่ยกุ้งมันได้กำหนดแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยมันเยอะ หัวก็ใหญ่
อืม
อ่า เนี่ยสาม
อืม อืมเอาใส่รถไปเดี๋ยวไปเทเดี๋ยวเดินไปเทหน้าบ้าน หนีออกมาอ่ะสุ่มเรียบร้อยยังไม่บอกราคาอะไรนะครับ วันพฤหัสวันนี้ เดี๋ยวผมไปเทหน้าบ้าน คุณสมกำลังนึกราคาอยู่
ร้อยสี่สิบอ่ะ
มัน
เล็กอะ แต่เล็กมันเยอะ
อืม
ตอนนี้กุ้งมันเอ่อ
สักร้อยห้าสิบได้ไหม
ไม่ไหว
อืม
มันเมียสามมันเยอะ
อืมกุ้งขาวกุ้งขาว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน้าแพนะ
อ๋อประมาณ
ตีตีไว้ร้อยสี่สิบก่อน
โอเคครับผม
เมียสามมันเยอะตอนนี้เมียสามขายออกอยู่ไม่กี่บาท
อืมอืม อ๋อเผื่อเผื่อจะขอได้บ้างเนาะ
เพราะปกติตอนเนี้ยถ้าเป็นหน้านี้นะถ้าเป็นเจ้ามาประจำผมไม่ตีราคา
อืมอืมอืม
ตอนนี้เจ้าประจำก็ตีราคาให้
อ๋อ
เพราะตอนนี้หางกำมังเหลือโลห้าสิบบาทนะ
อ๋อครับผมครับผม
เราต้องว่าไปตามสภาพตอนนี้
เออเอาว่าไปตามสภาพเนาะ
ใช่
โอเคก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเป็นวันวันวันจันทร์เนาะ
อ่าฮะ ครับผม วันจันทร์วันจันทร์สิบโมง
อ่าวันจันทร์สิบโมงเช้าดีผมชอบ
เอาช่วงเช้า
<laughs> เออ กำลัง เดี๋ยวเขียนบินเขียนโพยให้แต่ถึงตอนนั้นอาจจะอาจจะถ้ามันเยอะก็อาจจะขอได้บ้างเนาะ
ได้ถ้าถ้าออกสวย
อืมอืม ก็ก็ซื้อขายอยู่เนี่ยคือทิดแบงก์ก็ซื้อดีเขาไม่ค่อยจุกจิกเราช่างไม่ไม่จุกจิกไม่อะไรมันไม่ปนกัน คือเงี้ยดีทิศทำไปเงี้ยดีถูกต้องแล้วเริ่มมีลูกค้าเยอะเต็มบ้านไปหมดแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มันจะกวาดทั้งนี้ทั้งทุ่งอ่ะทิศเชื่อไหม คนเขารู้กันแล้วก็คือจริงราคาตีไม่สูงจริงแต่ว่าซื้อควบหมดน่ะทิศทิศเข้าใจตรงนี้เนาะ
ใช่
คือผมหนีแพมาเยอะแล้วนะแพที่ซื้อที่แบบคัดจากผมหนีมาเยอะแล้วนะ บางครั้งกุ้งเรามันออกหน้าตามอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพเนาะที่เนาะมันบางทีเรา
ใช่ตามตามหน้าแห
เออพอค้า
และตามตามสภาพไอ้นี่เศรษฐกิจด้วย
ใช่ มีสายไหมแล้ว อืม
ฮัลโหลพี่
ครับ
อืม
ไม่ใช่บ่อนี้ว่าไอ้ที่บ่อที่มาเส้นบ่อท่อชาติอ่ะ
ไปตัวไอ้
น้ำอ่ะ
ตรงไปอีกตรงไปอีกเลยไปเลยไปโค้งเดียวเนี่ยอยู่ขวามือ
เลยอย่างเงี้ยไปฮะ
อ่าเลยนี่ไปแล้วจะเจอกับเลยเลยไปหน่อยเดียว
อ่า รถแพหาบ่อไม่เจอเนาะ <laughs> ก็ธรรมดาเนาะมันซื้อซื้อทั่วทุ่งไปหมดทั่วจังหวัดนะครับ
เนี่ยเลยไปเห็นกระต๊อบขวามือข้างหน้าไหม
เห็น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 แล้วเห็นแล้ว
นะ
อ่า
โอเค
โอเคเขาสื่อสารกันเนาะคนหนึ่งไปส่งคนหนึ่งไปซื้อก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะทิศขยับเข้าได้นะแต่พยายามจะขยับออกเด้อ <laughs>
ไปเอากุ้งลง
อ่าโอเคครับผมครับผมไปเดี๋ยวเอากุ้งลงกันนะครับ อ่ะ เอฟ ซี นี่คือบินนะครับ เนาะอ่ะให้เห็นนี่คืออ่าช่างหมึกเนาะก้ามกรามร้อยสี่สิบอ่าขาว นะครับกุ้งขาวประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวโลแล้วก็อ่าจับวัน จันทร์สิบโมงนะครับกินอยู่หกกิโลนะครับมื้อเดียวนะครับอ่ะก็ คือจริงๆผม ว่าจะขึ้นตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับเขาให้โลร้อยหกสิบบาทเนาะก้ามกราม เอฟ ซี ดูนี่อันนี้คือ ปลาตะเพียนอ่ะย้อนแสง มีปลาตะเพียนเนาะตัวประมาณนี้ เอฟ ซี เนาะมันเข้ามากับน้ำเนาะปลาตะเพียนแม่น้ำนะครับ ก็คือตัวผู้ ตัวผู้ใหญ่มันใหญ่เลย เอฟ ซี เนี่ยเป็นเงี้ยนะครับเนี่ยคือมันใหญ่เลยเนาะแต่ว่าตัวเมียเนี่ยมันเล็กเนาะเนี่ยตัวเมียเนี่ยมันเป็นตัวเมียสองนะครับเยอะ ก็ตามคลิปที่ที่สุ่มกุ้งให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับก็ นี่คือตรงๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะตอนตอนตอนที่ถ่ายทีแรกเนี่ยไม่ได้ตัดต่อนะครับ เอฟ ซี ดูนี่คือ นี่คือตัวผู้นะตัวผู้อย่างนี้เนาะเนี่ยนะครับ ตัวผู้แบบนี้ แล้วก็ ส่วนตัวเมียเนี่ยมัน มันเล็กเนาะ เนี่ยส่วนตัวเมียมันเล็กนะครับคือ พวกกลุ่มกลุ่มตัวเมียเนี่ยเขาเล็กเนาะแล้วก็เขาอาจจะดูนิดนึงก็ตินิดนึงก็ประมาณนี้นะครับคือ มันไม่สามารถเลือกได้นะอีซีนะมันมันซื้อกันตามตลาดเลยเนาะนะครับ มันซื้อกันตามตามตลาดที่เขาขายกันเนี่ยนะครับท้องตลาดเนาะคือตลาดเขาเป็นแบบนี้นะครับ จังหวะบางครั้งนี่กุ้งมันอืดมันก็ขายไม่ได้นะ เอฟ ซี ท่านนะครับ ทางแพเขาก็ต้องเผื่อไว้เนาะเผื่อเพราะคนงานเขานี่ยี่สิบสามสิบนะครับแพบิ๊กแบงค์นะครับ อ่ะแต่ปลาตะเพียนตัวนี้ ดูนะครับว่าผมจะเอา ใส่ถังน้ำไว้มันจะอยู่ให้ผมไหมผมจะใส่ถังนี้เอาไว้ เอฟ ซี เนาะ ถังนี้นี่ มันเหมือนโอ้ไปได้นะครับ เอฟ ซี นี่ไปได้เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะอยู่ไหมอยู่ถังนี้ เนาะเขาว่ายไปแล้วฟื้นตัวแล้วไปแล้วนะครับก็ นี่แหละครับคือใจผมถ้าขึ้นตะวันนั้นซักก็น่าจะน่าจะได้โลร้อยหกสิบนะครับ เอฟ ซี เนาะกุ้งเนี่ยทั้งหมด น่าจะได้โลร้อยหกสิบ นะครับเพราะแกก็บอกแล้วว่ามีแต่จะลงนะกุ้งนะนะครับคือคือกุ้งมันมันเยอะนะลูกค้าเขาเริ่มเยอะขึ้นนะครับเขาก็ แพเขาซื้อประมาณนี้ เอฟ ซี เนาะก็ ให้เห็นนะครับว่าการสุ่มกุ้งเนี่ยบางทีจับพลัดจับผลูขึ้นมาเนี่ยมันกุ้งมันไม่เข้าข้างเราก็มีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บางครั้งมันไม่เข้าข้างเราก็มีนะกุ้งเนี่ยบางที หลายๆท่านอาจจะมาเลี้ยงกุ้งอาจจะอาจจะ เออทำไมช่างหมึกไม่ขึ้นแล้วไปขายเองเนาะที่ตลาดนะไม่ไม่ได้นะครับทำงั้นไม่ได้นะครับเพราะกว่าจะขายหมดเนี่ย กุ้งมันประมาณสี่ห้าร้อยโลนี่ยากนะครับนะครับยากนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบอกเลยว่ายากเนาะ เขาไม่ทำกันนะครับแล้วก็ เวลาเหลือแล้วเราจะไปขายที่ไหนนะครับมันต้องมีตลาดจริงๆหรือว่าต้องมีพ่อค้าซื้อแบบนี้นะครับ ก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะว่าเป็นแบบนี้เนาะนี่คือการ เอ่อสุ่มกุ้งที่ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับเช้าพฤหัสสิบโมงเนาะไปขึ้นนู่นนะครับวันจันทร์เลยนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะโดดข้ามไปวันจันทร์เลย ขอลูกค้าประจำเขาจะตีราคาให้ถ้าไม่ประจำเขาก็จะไม่ตีราคานะครับประมาณนี้อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ